เรามีผลฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสาม มาฝากกันนะครับ ซึ่งเป็นนัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลกันแล้ว รวมถึงอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุด เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน ครบทั้ง เก้า คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรก คอนซาโดเล่ ซัปโปโรก็เปิดบ้านแพ้ให้กับคาชิวะเรโซ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมา เอฟซี โตเกียว เปิดบ้านเอาชนะเซโรโซอาซาก้า สองประตูต่อศูนย์ กัมบะโอซาก้า เอาชนะนาโกย่าแกมปัส สองประตูต่อหนึ่ง วิสเซลโกเบ เปิดบ้านเอาชนะซางานโทสุ สี่ประตูต่อสาม โออิตะทิริตะ แพ้กับซานเฟชเช่ฮิโรชิมา ศูนย์ประตูต่อสอง มาดูผลบอลเจลีกกันต่อนะครับ คาชิมะเอสเลอร์ เปิดบ้านเอาชนะโชนันเบเบเล่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คาวาซากิฟอนตาเล่ เอาชนะโยโกฮาม่า เอฟซี สามประตูต่อสอง โยโกฮาม่า เอฟมารินอส เอาชนะเวกันตะเซนได สามประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้าย ชิมิสุเอสเพาเปิดบ้านแพ้กับอุระวะเรดไดมอนด์ หนึ่งประตูต่อสอง จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราจะไปดูอันดับตารางคะแนนเจลีก 1 กันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่มี ห้าสิบ คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง เซโรโซโอซาก้า สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สาม เอฟซี โตเกียว สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่ คาชิมะเอสเลอร์ สามสิบสาม คะแนน ส่วนทีมที่มี สามสิบ คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ห้า คาชิวะเรโซ อันดับที่หก นาโกย่าแกมปัส อันดับที่เจ็ด โยโกฮาม่า เอฟมารินอส และอันดับที่แปด อุระวะเรดไดมอนด์ อันดับที่เก้า กัมบะโอซาก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่สิบ ซานเฟเช่ ฮิโรชิมา มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด วิสเซลโกเบ มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบสอง โออิตะ ทริตะ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม คอนซาดาเล่ ซัปโปโร และอันดับที่ สิบสี่ โยโกฮาม่า เอฟซี ต่างก็มี สิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบห้า ซางานโทสุ สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบหก ชิมิสุเอสเพา สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เวกันตะเซนได สิบเอ็ด คะแนน และอันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด โชนันเมเบเล่ มี เก้า คะแนน ปิดท้ายกันที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ หนึ่ง ยังคงเป็นไมเคิลโอลูกาจากคาชิวะเรโซ ยิงไปที่ สิบหก ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ สอง ร่วมมี สอง คนนะครับ เอเวอรันโดสตัมจากคาชิมะเอสเลอร์ และมาโกสจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ยิงไปคนละ สิบเอ็ด ประตู อันดับที่ สี่ ยูโคบายาชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ สิบ ประตู และอันดับที่ ห้า เรอันโดจากอุระวะเรดไดมอนด์ เก้า ประตู และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ สิบแปด ของฤดูกาลที่ลงเตะเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปจะเป็นนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาล โดยจะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ